อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของ fake news นี่แหละอันนี้ฝากกันไว้หน่อยเพราะว่าในขณะที่รัฐบาลเองก็ทำงานเนี่ยเขาก็ทำงานหนักนะคือมันต้องแก้ไขสถานการณ์กันวันต่อวันเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าวัคซีนมาเท่านี้จะทำยังไงบริหารอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อคนมาเยอะอย่างนี้จะทำไงก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปแต่มันก็มีบางส่วนที่ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้หรือไม่รู้แต่ปรากฏว่าก็มีการปล่อยข่าวเหมือนกันนะคะล่าสุดนี้ทางคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือท่านก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยชี้แจงข้อมูลวัคซีนเข็ม3ของบุคลากรทางการแพทย์ 400,000 โดสที่หายไปหน่อย คือในช่วงข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวของไฟเซอร์ถ้าจำกันได้คือประมาณมันออกมาประมาณวันเสาร์อาทิตย์มีหมอคนนึงมาโพสต์ขึ้นว่าแบบอย่าให้รู้นะว่ามี VVIP คนไหนเนี่ยได้วัคซีนแบบไฟเซอร์ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าจากที่บอกว่าจะให้บุคลากรทางแพทย์เท่านี้แล้วทำไมถึงได้น้อยลงมันหายไปไหน ปรากฏว่าก็มีการชี้แจงจากทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วแต่ปรากฏว่าทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็ออกมาตั้งประเด็นอีกคุณธนกรก็เลยโพสต์ Facebook ขึ้นมาบอกว่าบอกตรงๆว่าผิดหวังกับนายแพทย์ชลน่านนะคะก็คือว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเปิดเผยข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่ไม่จริงและคือที่สำคัญคือทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีการออกมาเปิดเผยแล้วว่าไม่ใช่ข้อมูลจริงนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าในส่วนของการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็ม3ให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเกือบ 700,000 คนนั้นขอย้ำให้นายแพทย์ชลน่านเนี่ยได้ยินชัดๆว่าวัคซีนไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ครบนะคะฉะนั้นก็เลยฝากไปถึงทาง คนที่ให้ข่าวนี้ด้วยนะคะว่าให้ตรวจสอบข่าวหน่อยแล้วก็คือทางรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่อย่าพยายามพุ่งเป้าโจมตีการทำงานของรัฐบาลเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาสถานการณ์นายกสั่งการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ในขณะนี้ให้สามารถรองรับผู้ป่วยสีเหลืองแล้วก็สีแดงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เห็นชอบแนวทางในการดูแลผู้ป่วยนะที่อยู่ที่บ้านและการดูแลผู้ป่วยในชุมชนรวมถึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะคะเข้ามาช่วยเหลือสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรวมไปถึงการส่งอาหารแล้วก็ยาจะได้เห็นพี่ๆทหารเนี่ยใส่ชุด PPE เนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันก็เล่าให้ฟังเหมือนกันก็ได้เห็นจริงๆเขามีการฝึกนะคะแล้วก็ ประเด็นที่5ก็คือให้รัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยประสานผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวในภูมิลำเนานะตามมาตรฐานสาธารณสุขแล้วก็สนับสนุนทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขโควิด -19 เชิงรุกก็คือส่งทีมย่อยเนี่ยไปในแต่ละพื้นที่ในสำนักงานเขตที่เราก็เคยคุยกันในรายการของเรานะคะไปตรวจหาพื้นที่เลยนะในชุมชนต่างๆแล้วก็คนไหนที่ เป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดให้นะคะเพื่อเป็นการยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 ในชุมชนและรวมไปถึงล่าสุดก็คือปรับปรุงระบบการรับเรื่องผ่านโทรศัพท์สายด่วนต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่ก็คือการทำงานของทางรัฐบาลนะคุณธนกรก็ฝากนะทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วไว้ด้วยนะคะ